สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม อ่ะ มาต่อกันที่คลิปที่สองครับผมพอดีแอดเขามาหาอาจารย์ไข่นะครับ กะ พระอาจารย์กำลังฉันเพลครับ กำลังฉันเพลอยู่พอดีอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับ มีความเคลื่อนไหวในส่วนตัวเลขของเซียนขาชัยภูมิ นะครับ มีความเคลื่อนไหว ปูมาย่ำครับ ปูมาย่ำตัวเลขแล้ว นะครับ ก็เลยว่า อ่ะ จังไดกะขอเว้า แนวทางในส่วนของ อ่าความเคลื่อนไหวตัวเลขเซียนขาหรือว่าปู่ศรีเงินนี่สู่ เอฟ ซี ฟังสกอน นะครับ อ่ะเดี๋ยวแต่ว่า ก่อนอื่นครับ แอดขอ อ่าแจ้งนิดนึงครับ ในส่วนของ อ่าเรื่องเหรียญ นะครับเหรียญปู่ศรีเงินนะครับตอนนี้เซียนขาเพิ่นกำลังทยอยจัดส่งนะครับใจเย็นๆกันเด้อครับ กามี เอฟ ซี หลายท่านนะครับโทรมาหาแอด ว่าเหรียญยังบ่ทันได้รับเลยว่าซั่นเพิ่นมีโชคตามให้แน่ว่าซั่นเซียนขาเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับมื้อนี้กับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ล่ะครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่แต่ว่ายังจัดส่งยังไม่เสร็จเด้อครับผมนะครับหลายท่านก็ส่งข้อความมาบอกคนมีโชค ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กะ โอ้ว่าซั่นเปิดออกนี่ครับเห็นเหรียญนี่ขนคิงลุกยาบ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 ว่าซั่น พาด บ่เคยเห็นเอียงคักขนาดนี้ว่าซั่นอันนี้ เอฟ ซี เว้าสู่ฟังเด้อครับแอดเว้าตามที่ เอฟ ซี เว้าครับ เปิดกล้องออกเห็นเหรียญขนคิงลุกครับ กับมุ่งว่าเกิดอีหยังขึ้นคือกันเพิ่นเข้าใจว่าพาด อันนี้คือของแท้เพิ่นว่าของแท้คักล่ะ นะครับบ่เคยเป็นแบบนี้เลยจักเทื่อว่าซั่นเปิดกล้องขึ้นมานี่เห็นเหรียญปุ๊บนี่ขนคิงลุกยาบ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 ขึ้นเลยว่าซั่น กะ อ่ะอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ แต่ในส่วนของปู่ศรีเงินกะ คือโดยโดยส่วนตัวแอดนะครับแอดกะ เชื่อนะครับในเรื่องของพญานาคแอดเชื่ออยู่แล้ว นะครับบ่ว่าจะเป็นปู่ใดก็ตามนะครับปู่ดำนะครับปู่ศรีเงินปู่มุจลินปู่ทุกปู่ครับเรื่องของพญานาคแอด มีความเชื่อ นะครับว่าเพิ่นมีจริงนะครับบันบุญบารมีเพิ่นนี่ก็บ่แม่นน้อยครับสำหรับ พญานาคทุกองค์ทุกตนนะครับ <coughs> เอา แล้วก็ มี เอฟ ซี บางท่านนะครับ อ่าโทรมาบอกคนมีโชคเหรียญน่ะแม่สั่งไปสี่เหรียญว่าซั่น อ่าแต่ว่าได้มาสามนะครับได้มาสามเมื่อสั่น บอกเซียนขาให้แน่ ว่า อ่ามันบ่ครบว่าสั่นเพิ่นก็บอกซื้อแอดมาแอดก็เลยถามว่าอ่าคุณแม่ได้สั่งกับ แอดบ่ ได้แจ้งข้อมูลทางไลน์มาถึงแอดบ่หรือว่าแจ้งข้อมูลทางไลน์ไปทางเซียนขาให้ว่าสั่งสั่งกับไผนะครับ คุณแม่บอกว่าอ่าสั่งกับเซียนขาว่าซั่น อ้าวอ๋อสั่งกับเซียนขาแอดก็เลยแนะนำไปว่า นะครับอ่ะ แล้วก็แนะนำกับหลายๆท่านนำนะครับกรณีนะครับเกิดปัญหานะครับเหรียญที่ได้รับไม่ครบหรือว่าเหรียญที่ได้รับไม่ถูกไม่ตรงตามที่สั่งหรือปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะครับ ให้เฮ็ดแบบนี้ครับ ก่อนอื่นดูก่อนว่า คุณพ่อคุณแม่ครับสั่งผ่านทางช่องไหน นะครับจองผ่านช่องไหน ผ่านช่องคนมีโชคบออ่าหรือว่าผ่านเซียนขาโดยตรง หรือว่าผ่านช่องโจพารวยนะครับสิมีสามช่องทางครับสามช่องทางนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลที่พูดคุยกัน ที่ส่งรายละเอียดกันอยู่ในไลน์ครับ นะครับ จองผ่านช่องทางไหนนะครับส่งที่อยู่ผ่านช่องทางไหน นะครับ ให้ทักไปในไลน์นั่นแหละนะครับให้ทักไป นะครับทักไปก่อนส่งข้อมูลไปในไลน์ว่าเกิดปัญหาแบบไหนนะครับ แจ้งรายละเอียดไป นะครับ ถ้าจองกับคนมีโชคกะทักมาในไลน์คนมีโชคไลน์ที่เคยคุยกันไลน์ที่จองเหรียญไลน์ที่ส่งที่อยู่มานั่นแหละครับให้ส่งมาในไลน์นั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเพิ่นบ่ทันได้อ่านไลน์หรือว่าเพิ่นอ่านไลน์ช้าบ่ว่าจะเป็นแอดบ่ว่าจะเป็นเซียนขาบ่ว่าจะเป็นพี่โจนะครับกะ จังค่อยโทรไปหาเพิ่น นะครับโทรไปบอกว่าเออมันมีปัญหาจังซี่ส่งแจ้งมาในไลน์แล้วนะครับให้เขาไปเบิ่งรายละเอียดแน่ นะครับ ให้ทำแบบนี้เด้อครับผม นะครับ เพราะว่า มันจะมีข้อมูลอยู่ในไลน์นะครับพอเพิ่นได้รับแจ้งมาแล้วปุ๊บเพิ่นก็จะเข้าไปตรวจสอบนะครับว่า เออ ที่คุยกันมาเนี่ยรายละเอียดเป็นจังไดนะครับเพิ่นก็ กสิฮู้ นะครับ กับประมาณนี้ครับผม นะครับ คือถ้าจองผ่านเซียนขาจังสี่แต่ว่า แจ้งปัญหามาที่แอดจังสี่นะครับแอดกะ จะบ่มีรายละเอียด ตอนที่สั่งจอง นะครับ เอา ประมาณนี้ครับ อ่ะบาดนี้มาเบิ่ง ความเคลื่อนไหวตัวเลข ที่ปูมาล่าสุดครับ เซียนขาฝัน ล่าสุดนะครับปูมาครับ ก้อนหน้านั่นเด้อครับผม นี่คือตัวเลขที่ ปู่ให้ไว้ นะครับที่ปู่จูงเด็กน้อย หรือว่าน้องใบบุญนะครับจูงแขนมา ปู่ให้ไว้คือสามหกสอง ศูนย์ห้าเจ็ด หนึ่งสี่กับศูนย์สอง นะครับ แล้วน้องใบบุญตัวน้อยๆผีเด็กน้อยที่มานํก็จมเอ้ามันแมนบ่เลขมันบ่แมน แปดหกแปดสอง แปดหกแปดสอง เราจมอยู่ผู้เดียวแปดหกแปดสอง ปู่ก็บอกว่ามึงอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อๆอย่าปากว่าสัตว์ <laughs> น้องใบบุญเพิ่นก็เคยบอกกับเพิ่นก็สิอยากบอกกับว่าจักคือกันเนาะครับเนาะกะนี่ล่ะ เพิ่นก็จมแปดหกแปดสอง แปดหกแปดสอง นะครับอันนี้คือตั้งแต่ตองวดนะครับที่เส้นขาเพิ่นให้ไว้ครับ เลขสามตัว สองหาง เลขสองตัว สองหางซึ่งตัวเลขของปู่ศรีเงินนะครับ แต่ว่าน้องใบบุญเพิ่นจมแปดหกกับแปดสองกับบ่ฮู้ว่าจะมาหรือบ่มาครับล่าสุดที่เซียนขาฝันปูมาครับ ปู่ศรีเงินมา มาบอกว่าจังสี่ครับ หมากส้มโอต้นหนึ่งมันมีอยู่สองหน่วย มีอยู่สองลูก ลูกหนึ่งอยู่ทั้งเทิง ลูกหนึ่งอยู่ทั้งใต้ หรือว่าลูกหนึ่งอยู่บนลูกหนึ่งอยู่ล่าง นะครับ ลูกหนึ่งนี่อยู่ทั้งปลายพุ่นครับ หมากส้มโอต้นหนึ่งมีสองลูก ลูกหนึ่งอยู่ทั้งเทิงอยู่บนปูนปลาย อีกลูกหนึ่งอยู่พื้นเลยครับอยู่ข้างล่างเลยติดขี้ดิน นะครับ ปู่มาบอกว่าจังซี่ล่ะครับ เส้นขาเพิ่นก็ว่าเอ้า ปู่คือว่าจังซี่เนาะบ่ได้มาบอกตัวเลขบ่ได้มาแจ้งเปลี่ยนตัวเลขอีหยังครับแต่ว่ามาบอกว่า บากส้มโอ ต้นหนึ่งมันมีสองลูก ลูกหนึ่งอยู่ทางเทิงลูกหนึ่งอยู่ทางใต้ เอ๊ะ <laughs> เส้นขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะ หรือว่าเลขมันจะมีศูนย์ เพราะว่าผักส้มโอนี่คิดง่ายๆครับ กลมๆเนาะลูกกลมๆ เนี่ย มันต้องเป็นศูนย์ว่าซั่น ส่วนแอดคิดว่าจังซี่ครับ ถ้าปู่เว้าจังซี่ถ้าคำเว้า ของปู่อันนี้เป็นจริงปู่บ่มาเสียงสนเด้อครับ แอดคิดว่า เป็นไปได้ที่ศูนย์จะมาบนศูนย์จะมาล่าง นะครับ ศูนย์บนศูนย์ล่างหรือเปล่าซึ่งตัวเลขของปู่ที่ให้ไว้นี่ครับ เลขสามตัวมีศูนย์ห้าเจ็ดครับ ที่ติดศูนย์นะครับเลขสองตัวมีศูนย์สองที่ติดศูนย์ นะครับ หรือว่า ศูนย์ห้าเจ็ดจะเป็นบนนี่ บนนี่นะหรือว่าบนจะเป็นศูนย์ห้าเจ็ดหรือว่าล่างจะเป็นศูนย์สองเป็นไปได้บ่ เพราะว่าปู่ว่า บักสมโอมีสองลูก ลูกหนึ่งอยู่ทั้งเทิงลูกหนึ่งอยู่ทั้งใต้ หรือว่าจะศูนย์บนศูนย์ล่างนี่ครับความคิดของแอดครับ เอา เอฟ ซี มีความคิดเห็นเป็นประการใดลองลองคอมเมนต์มาครับเห็นตรงกันกับแอดบอนะครับคิดคือกันกับแอดบอ นะครับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับ ยังมีอีกหนึ่งตัวเลขครับที่เซียนขา เพิ่นบ่ได้เว้าลงในคลิปครับ เลขธูปครับงวดนี้เซียนขาจุดธูป หนึ่งดอก แล้วก็บอกว่าจะจุดแค่ดอกเดียวเท่านั้นจะบ่จุดอีกเลยนะครับ หนึ่งดอก นะครับเพิ่นจุดตั้งแต่ ต่องวดแล้วล่ะครับตั้งแต่ต้นงวดแล้วนะครับเลขธูปครับ เลขธูปมันน่าสนใจตรงที่มันมาตรงกับเลขที่ปู่ให้ไว้นี่แหละครับ เก้าหกสองนะครับ ตัวเลขที่ปู่ให้ไว้มีสามหกสอง หกสองตรงกันครับ หกสองตรงกัน นะครับ อย่าลืมเด้อครับเลขปูนี่หกกับเก้าครับหกกับเก้า มีหกสองก็ต้องมีเก้าสองมีหกสามก็ต้องมีเก้าสามเด้อครับผม เลขปู่สีเงินจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามีหกอย่าลืมเก้าถ้ามีเก้าอย่าลืมหกครับ แล้วเลขธูปก็มาเก้าหกสองครับ ตรงกันกับเลขที่ปู่ มาบอกเซียนขาในฝัน นะครับ เอานี่ลองไปพิจารณาด้วยครับ ปู่มาย้ำนะครับมาให้ปริศนาว่า หมากส้มโอต้นหนึ่งมีสองหน่วย นะครับหน่วยหนึ่งอยู่ข้างบนหน่วยหนึ่งอยู่ข้างล่าง <laughs> หน่วยหนึ่งอยู่ปลายพุ่นครับอีกหน่วยหนึ่งอยู่ต้นเลยครับติดขี้ดินเลยครับ นะครับจักสิเป็นยังไงบ่ฮู้ครับเลขธูปก็น่าสนใจนะครับงวดนี้จักสิเป็นจังไดนะครับน้องใบบุญก็มาจมแปดหกแปดสอง นะครับอยากบอกแห้งน้องใบบุญก็ได้ อ่ะ กะ เออ งวดนี้ก็ หลายหางจังน้อยครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวอย่างไรคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ไข่น่าจะฉันเพลเสร็จแล้วล่ะครับเนาะเดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์ไข่ต่อครับแนวทางเด็ดๆครับนอกนั้นนะครับยังมีลาวพัฒนาพร้อมด้วยครับในส่วนของอาจารย์ไข่ครับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์ครับเก้าสี่ตรงๆนะครับ เก้าสี่ตรงๆได้ครับลาวพัฒนาอาจารย์ไข่ครับ เก้าสี่ตรงๆวันนี้ลาวพัฒนาอาจารย์ไข่ก็ เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับติดตามทั้งแนวทางต่างประเทศทั้งแนวทางรัฐบาลไทยเลยครับมื้อนี้ครับ อ่ะโอเคคลิปนี้แอดไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ